ถ้าคุณกำลังตามหาร้านเติมเพชรเกนชินแบบถูกๆนะครับผมขอแนะนำ Mellotopup นะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยนะฮะถ้าหากสนใจแล้วก็สามารถติดต่อไปที่เพจได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์ไปก็ได้นะครับผมเติมถูกและไวนะครับผมปลอดภัยแน่นอน เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอโทษที่ปล่อยให้รอนานกันนะครับผมสำหรับจัดอันดับนะครับผมตัวละครตามธาตุสุดท้ายนะครับผมก็คือธาตุลมนั่นเองนะฮะเป็นธาตุสุดท้ายของซีรีส์จัดอันดับตามธาตุที่กำลังติดค้างอยู่นะปัจจุบันนะครับผมขาดธาตุเดียวคือธาตุลมนั่นเอง อันนี้ก็รอเฮโซเข้ามาตอนนี้เฮโซก็เข้ามาได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะฮะก็ถือว่าได้ใช้งาน เยอะพอสมควรนะครับผม โดยที่ใครที่ติดตามดูจัดอันดับตามธาตุมาตั้งแต่คลิปแรกเลยใช่ไหมของธาตุสายฟ้าใช่ไหมธาตุไฟฟ้าก็ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดกันด้วยนะครับผม จะได้ ติดตามเกี่ยวกับการจัดอันดับในอันต่อๆไปนะครับผมว่าจะเป็นการจัดอันดับเรื่องอะไรนะฮะในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมธาตุลมก็5อันดับเหมือนเดิมนะครับผมจะมีตัวอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ เริ่มกันด้วยอันดับที่5นะฮะ อันดับที่5ผมให้เป็นเวนตี้นะครับผม เวนตี้เป็นตัวละคร support สายรวบนะครับผมที่มีความสามารถในการรวบที่โคตรจะโดดเด่นนะฮะเรียกได้ว่ามันเป็นการรวบที่รวบมอนตัวเล็กได้โกงที่สุดในเกมนั่นเองความสามารถในการรวบของเวนตี้เนี่ยก็คือปล่อย black hole ไปนะครับผมเพื่อดูดมอนมารวมกันตรงกลางนะครับผมซึ่ง black hole เนี่ยก็ดูดเป็นหลุมดำตามชื่อเลยนะฮะดูดมอนไปติดอยู่ในแบบว่า black hole ได้ เยอะมากๆหลายตัวมากๆนะฮะ ถ้าเราเล่นพวก Abyss แล้วเจอห้องไหนที่มันมีมอนยัวเยียยัวเยียหน่อยแบบเช่นโยน Hilichurl เข้ามาห้อง9ห้อง10ห้อง11เงี้ยเนาะ โยน Hilichurl โยนกองโจรล่าสมบัติมาแบบ10กว่าตัว20กว่าตัวเงี้ยก็เอาเวนตี้ไปเนี่ยผมจะเล่นได้สบายมากๆนะฮะ หรือว่าดึงมอนมารวมกันฆ่าทีเดียวนี่ไปอย่างชิลเลยแต่ข้อเสียของเวนตี้เนี่ยผมแน่นอนว่ามันมีอยู่แล้วแถมเอาจริงๆคือผมรู้สึกว่าประโยชน์ในการใช้งานมันน้อยกว่าตัวละครอื่นด้วยนะฮะแล้วมาดูทางด้านของ ประโยชน์อย่างอื่นนอกจากการรวบก่อนละกันนะผมแน่นอนว่าการรวบก็พูดไปแล้วว่ามันดียังไงนะผมส่วนประโยชน์อย่างอื่นก็คือเวลา ulti มันมีการเปลี่ยนแปลงธาตุอย่างเช่นไปกระจายธาตุอะไรแล้ว ulti ไปเปลี่ยนเป็นธาตุนั้นเนี่ยมันก็จะมีการฟื้นคืนแบบว่าพลังงานธาตุให้กับตัวละครที่ธาตุไปตรงกับธาตุที่ ulti ไปเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะฮะ ก็จะได้พลังงานธาตุฟื้นแบบ15หน่วยอะไรประมาณนี้ก็คือนอกจากการรวบแล้วก็จะมีการช่วยเรื่องพลังงานธาตุเติม ulti ให้ตัวละครในทีมที่มีธาตุตรงกันนั่นเองจริงๆประโยชน์ของเวนตี้มีแค่นี้แหละครับในการรวบมอนตัวเล็กเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็มีการฟื้นพลังงานธาตุให้เพื่อนมาช่วยเสริมด้วยทีนี้เรามาดูทางด้านของการใช้งานในข้อเสียต่างๆนะครับผมข้อเสียคือมันดูดมอนตัวใหญ่ได้กระจอกมากๆจะเห็นว่ามอนตัวเล็กเนี่ยใช้เวนตี้นี่เล่นง่ายมากแต่กลับกันเนี่ยผมมอนตัวใหญ่ ulti เวนตี้ไม่สามารถ ขัดได้ แถมแรงดูดก็จะน้อยลงนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักมอนมันเยอะขึ้นนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งคือเวลา ulti เวนตี้รวบเนี่ยมันเป็นการยิงออกไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเรากะระยะทางการยิงไม่ดีเนี่ยกับมอนตัวเล็กอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะสุดท้ายก็ดูดเข้ามาอยู่ดี แต่กับมอนตัวใหญ่ถ้าเรายิงเลย หรือมอนพุ่งหนีเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนั้นของมันขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้นะครับผมแล้วก็ดูดมอนเข้ามาไม่ได้เนื่องจากมอนน้ำหนักเยอะเกินนั่นเอง นี่แหละข้อเสียหลักๆ มันก็จะมีประมาณนี้เลยครับผมก็คือเก่งกับมอนตัวเล็กโคตรๆนะครับผมและมีประโยชน์มาก แต่กับมอนตัวใหญ่จะขัด ได้ยากนิดนึงเนี่ยผมเพราะว่าต้องขัดด้วย skill ธาตุเอา ซึ่งกดค้างก็ต้องร่ายเนี่ยผมส่วนกดแตะก็วงเล็กอีกนะฮะ ส่วนใหญ่เวนตี้ก็จะใช้เล่นเป็นสายชำนาญธาตุล้วนซะส่วนใหญ่แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครปลดกลุ่มดาวเนี่ยก็จะสามารถเอาไปเล่นสายเป็น damage ลมได้เนี่ยผมกลุ่มดาวเวนตี้นี่ต้องบอกว่าเป็นการลดต้านลมแบบประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ส่วนใหญ่กลุ่มดาวก็คือลดต้านลมเพิ่ม damage ลมให้ตัวเอง ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นมากกว่า เพราะว่าเวนตี้เนี่ยจริงทำออกมาเป็น ตัวรวบที่ใช้ damage ลมเป็นหลักไม่ค่อยได้ใช้ชำนาญธาตุแต่ด้วยตัวคูณที่มันน้อยมากเนี่ยผมเนื่องจากเป็นตัวละครตู้แรกของเกมนี้เนี่ยผมตัวคูณ skill ของเวนตี้เนี่ยมันจะไม่เยอะเท่าตัวอื่น แล้วก็ไม่เยอะเท่าตัวหลังๆนั่นเองนะฮะ ทำให้การเล่น damage ลมเนี่ยจริงๆถามว่ามันดีไหมมันเล่นได้ไหมถ้าเกิดว่ามีกลุ่มดาวก็โอเคเล่นได้แน่ๆแต่ส่วนเรื่องจะคุ้มกว่าสายชำนาญธาตุไหมเนี่ย อันนี้อยู่ที่ใจคนแล้วกันเพราะยังไงผมว่าชำนาญธาตุมันทำง่ายดีอะเนาะประโยชน์ของเวนตี้ในช่วงหลังๆเนี่ยก็สำหรับผมก็คือเอาไว้รวบในห้องที่มอนมันน่ารำคาญอย่างเช่นห้อง 9 10 11 ใน Abyss เนี้ยมันชอบเอามอนตัวเล็กมาให้เราแบบเดินวิ่งไล่อะไรเงี้ย ผมก็จะเอาตัวรวบสักตัวหนึ่งไปรวบมารวมจุดเดียวกันซะเลยนะ <laughs> ซึ่งปัจจุบันผมก็มีคาซึฮะใช้ก็ไม่ค่อยจะได้มาเหลียวแลเวนตี้สักเท่าไหร่นะผมถึงแม้เวนตี้จะรวบได้ง่ายกว่าคาซึฮะก็ตามสำหรับมอนตัวเล็กกันเนาะทีมที่ดีที่สุดของเวนตี้เนี่ยปัจจุบันผมใช้อยู่แค่ทีมเดียวนะผมก็คือทีมมอร์กาน่านั่นเองการยู freeze นะฮะเอาไปเล่นกับอายาโตะการยูเนี่ยผม freeze แบบอนันต์แล้วก็ auto นะครับเวนตี้จะมีประโยชน์มากๆแต่ก็อย่างที่บอกมันดีเฉพาะกับมอนตัวเล็กเนี่ยถ้าเกิดว่ามอนตัวใหญ่มันมาปุ๊บเวนตี้มันก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะไปใช้เป็นพวกคาซึฮะก็ยังดูดีกว่าอยู่ดีแต่ปัจจุบันทีมที่ใช้เวนตี้นี่มีน้อยมากๆเขาไม่ค่อยขาดพลังงานกันก็เอาไป buff อย่างอื่นได้แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวรวบในเกมนี้มันก็มีประมาณ 2-3 ตัวแล้วเวนตี้ก็เลยเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งเฉยๆไม่ได้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดมากขนาดนั้น อ่ะข้อเสียสุดท้ายนะครับผมก่อนจากกันไปกับเวนตี้เนี่ยผมก็คือเวนตี้เนี่ยผมเวลารวบเนี่ยมันจะยกมอนใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีตัวละครบางตัวไม่ใช่ทุกตัวแต่ว่าเป็นบางตัวที่ตีไม่ถึงนะฮะ ulti อะไรพวกนี้อาจจะถึงอยู่ skill ธาตุมีเฉียวๆบ้างแต่ส่วนใหญ่ตีปกติเนี่ยมันจะตีไม่ค่อยถึงนะถ้าเป็นตัวละครตีใกล้อะเนาะถ้าของดีลุกเนี่ยก็เป็นดาบใหญ่ได้เปรียบหน่อยนะวงสวิงมันกว้างนะผม skill ธาตุมันก็กว้าง ยังไม่ค่อยจะโดนเลยนะผมเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้งานให้ดีๆแล้วกันสำหรับทีมที่จะใส่เวนตี้เนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ดีทุกทีมหรอกเนาะ อันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่ 4 ผมให้เป็นของเฮโซนะครับผมเฮโซเป็นตัวละคร patch นี้เพิ่งออกมาเนาะถ้าใครยังไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องแบบว่าถึงกับตะเกียกตะกายหามาใช้ก็ได้นะครับผมมันเป็นตัวละครที่มีไม่มีอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกัน เฮโซเป็นตัวละครธาตุลมสาย damage ลมโดยชัดเจนนะครับผมแต่ว่าเล่นชำนาญธาตุได้เล่นชำนาญธาตุได้แต่จะเล่น damage ลม pure แบบเซียวไม่เน้นกระจายก็แล้วแต่แต่เน้นกระจายมันจะได้ damage รวมทีมค่อนข้างเยอะเนาะใส่สีลมแล้วเน้นกระจายอ่ะส่วนจะเล่นสาย damage หรือชำนาญธาตุเนี่ยผมมองว่า ใช้ได้ทั้งคู่นะใช้ได้ทั้งคู่แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าจะกระจายแรงหรือจะเอา damage ลมตัวเองแรงๆพูดกันง่ายๆก็คือ เฮโซนะครับผมเป็นตัวละครเหมือนกับซูโคสแบบ เกือบจะเป๊ะๆนะครับผมแต่ว่าเฮโซจะมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไปเล่นเป็น damage ธาตุลมได้ใช่ไหมก็คือเน้น damage ลมแบบว่าเลขใหญ่ๆหน่อยกระจายเบาหน่อยแตกต่างจากซูโคสที่ต้องใส่ชำนาญธาตุเพื่อเอาไป buff ชำนาญธาตุให้เพื่อนอะไรประมาณนั้น ของเฮโซก็จะเป็นเลือกเล่นได้ว่าจะเล่นชำนาญธาตุล้วนก็แล้วแต่หรือจะเล่นเป็น damage ก็ตามสบายนะครับผม แต่ใส่สีลมก็คือดีสุดอยู่นะ ทีมที่ไปได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมพวก driver ต่างๆที่ซูโคสไปได้อยู่แล้วก็คือพวกทีมเทเซอร์หรือทีมเนชั่นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า 2 ทีมนี้ซูโครสใช้ได้ดีมาตั้งนานแล้วนะครับผมซึ่งการมาของเฮโซก็แค่เป็นการที่สามารถเอาเฮโซลงไปเล่นกับทีมพวกนี้ได้ กับเล่นกับทีมพวกนี้ได้แค่เป็นตัวแบบทางเลือกอีกทางหนึ่งเฉยๆที่จะเอาลงไปเล่นแต่เราไม่จำเป็นจะต้องเล่นเราจะใช้ซูโครสต่อไปก็ได้ นะพวกไอเทเซอร์กับเนชั่นเนี่ยแต่ว่าเฮโซก็อย่างที่บอกมันมีเปิดอย่างหนึ่งก็คือเป็น damage ลมนั่นเองที่แบบเสริมเข้าไปให้สามารถเล่นกับทีมพวกนี้ได้ อีกอย่างหนึ่งคือเฮโซสามารถเอาไปเล่นแบบ ในเชิงของไกลๆว่า hyper carry ก็ได้นี่ผม ก็คือไม่เน้นกระจายใส่ไปเลย2ลม2โจมตีนะฮะเน้นแบบว่า damage ลมของตัวเองแบบจังหนักจังหนักหน่อยนะฮะเน้นไปที่การแบบ burst skill ธาตุซะมากกว่า จะเล่นแบบนั้นก็ไม่ผิดนะฮะเพราะว่ามันก็เป็น gameplay ที่เขาเปิดมาให้เราเล่นใหม่นั่นเองสำหรับเฮโซเนาะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วทั้งการจัดทีมในเชิงของเป็น driver ทั้งการจัดทีมในการเชิงเป็นของ hyper carry เฮโซมันจะเป็นเหมือนลูกผสมระหว่างครึ่งหนึ่งเป็นซูโคสอีกครึ่งหนึ่งเป็นเซียว ก็คือมี damage ลมมาสัก 50%ก็ได้ แล้วก็เอาไปเล่นเป็น driver ได้อีก 50%จะทำอะไรแบบนั้นก็แล้วแต่ จะเล่นอะไรก็แล้วแต่เราเนี่ยผมเป็นตัวละครที่ gameplay ค่อนข้าง ไม่เชิงว่าหลากหลาย แต่ว่าเลือกเล่นได้มากกว่าตัวละครประเภทเดียวกันนั่นเอง แต่ทำไมถึงอยู่อันดับ 4 เพราะว่าในทีมพวกที่เป็น driver เงี้ยมันก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดซูโคสยังดีกว่าสำหรับผมอยู่ดี ในเชิงของการ support การรวบที่เฮโซมีมาให้ การรวบของเฮโซเป็นการรวบที่แคบมากและรวบได้แค่แป๊บเดียวเนาะ แม้จะปลด C2 ผมก็ยังมองว่ามันก็รวบได้ไม่ดีเท่าซูโคสหรือคาซึฮะหรือเวนตี้พวกนี้อยู่ดี skill รวบของเฮโซมันเหมือนเป็น skill effect เสริมจาก ulti มากกว่า ก็คือเหมือนเอามาแบบอ่ะมีรวบให้นะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากวงแคบมาก มันจะแบบว่าแพ็คมอนค่อนข้างยากถ้าเป็น driver หรือถ้าเอาไปในเชิงของการ support แบบว่าเป็นตัวรวบเนี่ย มันก็จะทำได้ไม่ดีมาก เพราะว่าการรวบของเฮโซมันอยู่ที่ ultimate ซึ่งก็นั่นแหละพลังงานธาตุมันอาจจะเก็บง่ายแต่สุดท้ายก็ต้องมานั่งติด cooldown ที่แย่ที่สุดคือเป็น ultimate แต่ก็ยังวงรวบก็ยังแคบอยู่ วงรวบก็ยังแคบอยู่เมื่อเทียบกับ skill ธาตุของคาซึฮะหรือซูโคสเนี่ยวงรวบของเฮโซถือว่าแคบมากๆ ฉะนั้นในเรื่องของการ support เนี่ยก็ ไม่เชิงว่าใช้งานไม่ได้เลย แต่ขอให้เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามีตัวรวบตัวอื่นอยู่แล้วอะเนาะ ฉะนั้นเฮโซเป็นตัวละครที่ระดับกลางๆมากๆ ในการใช้งานเกือบทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็น hyper carry ไม่ว่าจะเป็น driver ไม่ว่าจะเป็น support เฮโซจะไปไม่สุดสักทางแต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเลือกใช้งานได้ จะใช้ไม่ใช้กันแล้วแต่เรา แต่ขอพูดเสริมนิดนึงแล้วกันก็คือเฮโซเนี่ยเป็นตัวละครที่มี gameplay สนุกมาก เล่นครั้งแรกคือมันมาก คือต่อยตีกันหน้ายู่มากๆถ้าใครอยากมันจริงๆ ผมแนะนำปลด C6 ไปเลยครับ แล้วเล่นสาย damage ใส่ไปเลย2ลม 2 โจมตีจริงๆ มันไม่ดีหรอก เพราะว่า damage โดยรวมมันลดต้านทานไม่ได้เนาะมันจะทำให้ damage รวมทีมที่มีธาตุเยอะๆเนี่ยมัน drop ลงเยอะเลยนะฮะแต่เป็นว่าเพื่อความสะใจของ damage ลมใครปลด C6 จะต่อยหน้ายับเรื่อยๆก็แล้วแต่เลยนะฮะเป็นตัวละครที่ gameplay นี่สนุกมากเลยผมยอมรับเลย ต่อไปนะครับผมอันดับที่ 3 นะฮะ อันดับที่ 3 นะครับผมยกให้เป็นของซูโครสนั่นเองนะครับผมซูโครสเนี่ยครับผมถ้าเทียบกับเฮโซแล้ว ความหลากหลายจะพอๆกัน แต่ว่ามันจะดีกันคนละด้าน ทีมเนี่ยผมถ้าเป็น driver แล้วก็แน่นอนเหมือนของเฮโซเลย เอาไปยืนตีในทีมเทรเซอร์ช็อตไปช็อตมา เอาไปยืนตีในทีม เนชั่นเอาไว้แปะน้ำให้เซียงหลิงและกระจายไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าตำแหน่งเหมือนกับของเฮโซแบบเป๊ะๆเนี่ยผมไม่ต่างกันเลย แต่จะตัดเรื่องของการเล่นทีม damage ของตัวเองออกไป เพราะว่าในตัวของซูโครสเนี่ย damage น้อยมาก ไม่คุ้มกับการที่จะเอาไปเล่นเป็น damage แบบ ไม่คุ้มเลยอ่ะก็คือแบบ damage ลมของซูโครสนี่ไม่คุ้มมากๆนะครับผมจะเน้นการกระจายแรงแล้วก็เน้นการ support ทีมซะมากกว่า ถึงแม้จะเป็นตัวยืนตีแต่ว่าก็จะ skill มันจะเน้นไปทางการ support มากกว่า จะ support ได้ดีกว่าเฮโซมากๆ ทั้งการรวบทั้งการแบ่งชำนาญธาตุให้เพื่อน พวกทีม driver เงี้ยตัว ส่วนใหญ่ damage จะมาจากตัวละครอื่นอีก 3 ตัวเนาะไม่ใช่ตัว driver เอง อย่างเฮโซเงี้ยจริงๆเขาก็ไม่ได้ต้องการ damage ลมจากเฮโซหรอก ของซูโครสมันมีง่ายกว่าก็คือมันแพ็คมอนง่ายกว่า skill รวบของซูโครสเนี่ยรวบได้ง่ายกว่าของเฮโซเยอะมาก แถมทุก skill ของซูโครสคือการรวบหมดเลย นอกจากนั้นยังไม่พอซูโครสเนี่ยผมยังมีการแบ่ง stat ชำนาญธาตุของตัวเองเพื่อไปให้เพื่อนร่วมทีมด้วย และแน่นอนว่าการเป็น driver ของทีมพวกเนี้ยตัวละครในทีมมันใช้ชำนาญธาตุอยู่แล้วเนาะ การที่ซูโครสสามารถแบ่งของตัวเองไปให้เพื่อนก่อนที่จะกด skill ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าพอได้ชำนาญธาตุไปปุ๊บบางตัว skill เป็น snapshot มันก็จะติดชำนาญธาตุไปเลยนะครับผม ซึ่งเวลาทำปฏิกิริยาธาตุมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองทำให้ซูโครสมีความสามารถในการ support ทีมพวกนี้แล้วเป็น driver ได้ดีกว่าเฮโซมากๆทั้ง damage ของตัวละครที่เหลือจะเพิ่มขึ้น เราจะเล่นง่ายขึ้นด้วยเพราะว่า skill รวบมันรวบได้ง่ายกว่า ถึงแม้ว่าเราจะออกไปจากการเป็น driver แล้วไปเป็นตัวกระจายลดต้านธาตุอย่างเดียว แล้วไปเป็นตัวรวบ ก็ยังถือว่ารวบได้ง่ายกว่าเฮโซอยู่ดีเพราะว่าเฮโซแน่นอนว่า skill รวบมันอย่างที่ผมบอก คือมันไม่ได้รวบกว้างมาก แล้วมันก็รวบได้แป๊บเดียวด้วย แตกต่างกับของซูโคสตรงที่ว่า skill รวบมันอยู่ทุกที่ไม่ว่าจะเป็น ulti หรือ skill ธาตุเรากดไปวงค่อนข้างกว้าง ขัดมอนได้กดดาวมี 2 ชาร์จไตแซกอีกรี skill มี 3 ชาร์จ รวบ 3 ชาร์จกับ ulti กระแทกมอนเรื่อยๆแล้วก็วนไปเรื่อยๆทำให้เราสามารถขัดมอนได้ง่ายมากๆ แต่ก็อย่างที่บอกซูโคสเป็นตัวลมรวบแบบ support pure ๆเลย ไม่มีการเล่น damage เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเล่น damage แล้วชอบเล่น gameplay ที่แบบว่าสะใจถึงเนื้อถึงตัวมากกว่าเนี่ยยังไงเฮโซก็เหมาะกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะยังไง 2 ตัวเนี้ยหน้าที่มันเอาจริงๆมันก็คล้ายๆกัน จะเลือกใช้อะไรอันนี้แล้วแต่เราเลย บางคนชอบเล่น gameplay เฮโซ บางคนชอบเล่น gameplay ซูโคสบางคนสนประสิทธิภาพมากกว่าก็อาจจะเล่นเป็นซูโครสบางคนสน gameplay สนุกมากกว่าก็อาจจะเล่นเป็นเฮโซ ถ้าอย่างส่วนตัวผมถ้าเลือกให้ผมเล่นเทเซอร์ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าซูโคสดีกว่าซูโคสอยู่อันดับสูงกว่า แต่ถ้าเป็นผมผมจะไปเลือกเล่นเฮโซเพราะว่าผมชอบ gameplay เฮโซมันสนุกก็เลยชอบเล่นมากกว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการมีประโยชน์การ sup ทีมแน่นอนว่าซูโคสมีประโยชน์มากกว่าแน่นอนนะฮะ เนี่ยแหละไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า มันเหมือนกับของเฮโซเลยเนี่ยผมก็เลยไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะฉะนั้นเราก็ซูโคสก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อันดับต่อไปนะครับผมอันดับที่2นะครับผมสำหรับอันดับที่2เนี่ยผมยกให้เป็นของโชนั่นเองนะครับผม สำหรับเซียวนะฮะเซียวเป็นตัวละคร damage hyper carry เซียวถือว่าเป็นตัวละครที่ใส่ทีมได้หลากหลายมาก ถ้าเทียบกับพวกตัว hyper carry เหมือนกันเช่นอายากะอะไรประมาณนี้เซียวจะเป็นตัวละครที่ เป็น hyper carry ที่ต้องการแค่ลูกแก้วธาตุธาตุลมที่เหลือเนี่ยขอแค่สั่นพ้องหรือ buff พลังโจมตีกับ heal เนี่ย เซียวก็เล่นได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าได้เซียวไปเนี่ยเอาจริงๆคือเซียวเป็นตัวละครที่จัดทีมค่อนข้างง่ายอาจจะทำของไม่ได้ง่ายมาก แต่ว่าก็พอยำได้ ช่วงต้นเกมเนี่ยขอแค่มีลูกแก้วธาตุให้เซียว หรือไป craft หอกฟื้นฟูมาใช้เนี่ยแล้วใส่ทีมแบบ2น้ำแข็งแบบถูๆไถๆอ่ะบางทีเซียวยังเก่งเลยนะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็คงบอกว่าเซียวเป็นตัวละครที่เก่งเพราะว่า damage เยอะทำ damage ได้ต่อเนื่องแต่เดี๋ยวนี้คือมุมมองผมคือผมมองว่าเซียวเป็นตัวที่ เป็นตัว carry ที่จัดทีมได้หลากหลายมาก และ จัดได้ง่ายมาก มันใช้ตัวละครได้ไม่แพง ให้ยกตัวอย่างก็คือสมมติเซียวสิ่งที่เซียวต้องการคือ heal กับลูกแก้วธาตุแล้วก็อาจจะใส่ตัวที่ลูกแก้วธาตุเยอะหน่อยๆ ถ้ามีลูกแก้วธาตุลมอย่างซูโคสก็ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ขอแค่ฮิวอีกตัวหนึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วเซียวก็เล่นได้เลย ยิ่งมีสันพ้อง2น้ำแข็งใส่ดีโอนาโรซาเลียอะไรเงี้ยเซียวที่แบบอย่างเก่ง การใส่ทีมยำๆแบบว่าไปเงี้ยมันอาจจะทำให้ damage เซียวลดลงแต่ว่าถ้าถือว่าเป็นคนที่ตัวละครน้อยๆเนี่ยไม่ค่อยจะมีตัวละครใส่นะผมยังมองว่าเซียวเนี่ยเป็นตัวละครที่ จัดทีมได้แบบไม่ fix มากอ่ะ ขอแค่แบบมีลูกแก้วธาตุกด ulti ได้มีฮิวเซียวก็คือทุ่มแหลกทุ่มตายหมดนะฮะแบบว่าจะใส่ทีมสั่นพ้อง2น้ำแข็ง2ไฟ2หินอันนี้แล้วแต่เลยอะจัดง่ายๆแล้วเก่งเนี่ยแหละนี่คือตัวละคร ตัวอย่างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีมากๆอะ ไม่ว่าใครจะมองยังไงเนี่ยผมก็ยังมองว่าตัว hyper carry ที่แบบ มี damage ในตัวเองเยอะอย่างเงี้ยแล้วต้องการแค่แบบลูกแก้วธาตุเพื่อกด ulti กับ heal เงี้ยเป็นตัวละครที่เก่งมากเพราะว่ามันจัดง่ายไม่ว่าจะเป็นทีมถูกทีมแพงขนาดไหนเซียวก็ยังเก่ง และเล่นได้ดีอยู่ดีนะฮะ พูดง่ายๆคือเซียวเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นมิตรกับคนที่มีตัวละครไม่เยอะมาก เพราะว่าให้ทางเลือกในการจัดทีมค่อนข้างเยอะพอสมควรมันอาจจะไม่ได้เก่งทุกทีมแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงคือถ้าจัดให้มันพอเล่นได้เนี่ยเซียวเป็นตัวละครที่จัดได้ง่ายมากๆเลยครับ แต่ส่วนใหญ่เซียวจะเก่งกับตัวที่เป็นบอสซะส่วนใหญ่คือตัวเล็กเนี่ยได้นะแต่ว่าตัวเล็กมันชอบโดนทุ่มแล้วกระเด็นนะครับผมซึ่งก็แอบน่ารำคาญนิดนึงนะฮะไปตีตัวมอนตัวใหญ่เนี่ยเซียวจะมีความสามารถในการทุ่มแล้วมอนมันไม่กระเด็นมันก็จะทำให้เซียวเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะ ต่อไปนะครับผมอันดับที่1นะครับผมอันดับที่1ก็คงไม่ต้องเดาแล้วหรือเนาะ สำหรับคาซึฮะนะครับผมคือเป็นตัวละครที่ตั้งแต่ผมเปิดได้มาผมก็ยังไม่เคยเอาถอดออกจากทีม <laughs> ผมก็ยังไม่เคยเอาถอดออกจากทีมเลยเพราะว่าเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็นในการเล่นรูปแบบไหนคาซึฮะ ก็เก่ง อันนี้ไม่ได้อวยเพราะว่าผมไม่ได้อวยคาซึฮะอยู่แล้วแต่ถ้าพูดการตามการใช้งานจริงๆคาซึฮะแม่งแบบ อยู่ในขั้นที่เรียกได้ว่าขี้โกงเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ยากๆอย่าง Abyss หรือเล่นอีเวนต์ชิวๆหรือลงดันหรือสำรวจหรือเดินเฉยๆคาซึฮะก็เก่ง ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันคาซึฮะเนี่ยผมถือว่าเป็นตัวรวบนะครับผมธาตุลมอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่มีความสามารถในการรวบที่ค่อนข้างโดดเด่นพอสมควรนะครับผมเพราะว่าจะมีการรวบทั้งการดึงมอนเข้ามาในจังหวะที่กด skill ธาตุกับการทุ่มโจมตีเพื่อดูดมอนเข้ามาอีกรอบหนึ่งนั่นเองแล้วยิ่งมันมี mechanic กระโดดกลางอากาศ mechanic กระจายได้2ธาตุอะไรเงี้ยคือ ดีมากๆคือมันใช้งานได้ขี้โกงจัดๆเลยอ่ะเรามาดูพูดถึงการรวบก่อนแล้วกันนะการรวบของคาซึฮะเนี่ยจะคล้ายๆกับของซูโครสนะฮะก็คือเน้นแบบดูดมอนเข้ามาและแบบกระแทกมอนจะแตกต่างจากของเวนตี้ก็คือเวนตี้เนี่ยมันจะเน้นการแบบเหมือนดูดมอนเข้ามารวมกันตรงกลางเฉยๆแต่ไม่มีการขัดการขัดจะอยู่ที่ skill ธาตุส่วนของซูโครสกับคาซึฮะเนี่ยการรวบมันจะอยู่ที่ skill ธาตุแล้วจะมีการเสริมเรื่องการขัดมอนเข้าไปด้วยอย่างเช่น กระโดดปุ๊บขัดมอนก่อนแต่ว่าดึงมาตรงกลางนิดนึงพอทุ่มลงอีกทีนึงปุ๊บดูดมอนเข้ามาใกล้กว่าเดิม และมีเหมือนเป็นวงดูดอยู่สักพักหนึ่งประมาณวิ2วิต่อจากนั้นนิดนึงด้วย ผมเลยมองว่าทำให้ mechanic ไอการที่มันมีการรวบมอนและขัดมอนไปในตัวเนี่ยมันดีกว่าการดูดมาดึงมาแบบรวมกันตรงกลางเฉยๆเหมือนของเบนตี้อ่ะเพราะว่าไอ้ดึงกันมารวมกันตรงกลางอ่ะมันจะเก่งมากเมื่อเจอมอนตัวเล็กใช่ไหมเพราะว่ามันดูดไปได้โหดโคตรๆแต่ว่าการรวบและการขัดของคาซึฮะหรือของซูโคสเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถใช้ได้กับทั้งมอนตัวใหญ่แล้วก็มอนตัวเล็กเพราะว่ามอนมันจะแบบชักกระตุกนะทำให้ mechanic การรวบแล้วก็ขัดไปในตัวเนี่ย มันดูดีกว่าการแบบดึงมารวมกันตรงกลางเฉยๆอ่ะนี่คือ mechanic การรวบของคาซึฮะนะครับผมทีนี้ของแถมที่ได้จาก การกระจายของคาซึฮะถ้าเป็นเวนตี้ก็คือฟื้นพลังงานธาตุให้เพื่อนถ้าเป็นซูโครสก็คือแบ่งชำนาญธาตุให้เพื่อนถ้าเป็นของคาซึฮะก็คือ buff ความเสียหายธาตุให้เพื่อนนั่นเองก็คือเราไปกระจายธาตุอะไรคาซึฮะก็จะเอาธาตุนั้นไป buff นั่นเองตามชำนาญธาตุของตัวเองถ้าอยากได้ขยายความไกด์คาซึฮะครับผม ทีนี้นี่ครับผมข้อดีมันก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็คือรวบได้2จังหวะนะครับผมการรวบมี mechanic การขัดมอนตัวใหญ่ได้แล้วก็สามารถไป buff ความเสียหายธาตุโบนัสความเสียหายธาตุตามชำนาญธาตุของตัวเองได้ให้เพื่อนร่วมทีมนั่นเองทำให้ damage ของตัวคาซึฮะกับตัวละครในทีมเนี่ยดีมากๆพุ่งขึ้นสูงมากๆนะครับผมเป็นตัวละครที่ตั้งแต่ผมเล่นมาตั้งแต่ได้มานะทุกทีมผมจะ มีคาซึฮะอยู่ในทีมอย่างแน่นอนผมจะไม่ยอมถอดคาซึฮะออกก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนนี้ติดเป็นนิสัยไปเรียบร้อย <laughs> คาซึฮะซินโดรมครับผม แล้วก็ผมเคยพูดไว้ในไกด์ตัวเต็มของตัวคาซึฮะเองก็คือผมไม่รู้ว่าจะหาข้อเสียอะไรให้คาซึฮะดีบอกว่าขอไปลองใช้นานๆก่อนเพราะว่าตอนนั้นนะตอนทำไกด์คาซึฮะคือผมไปยืม ID ใช้เนาะเพราะฉะนั้นก็คือจะรู้แค่พวก mechanic แต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานแบบเต็มที่อันนี้ผมใช้มาประมาณ2อาทิตย์แบบใช้ทุกวันแล้วก็ใช้ตลอดเวลา เอาเป็นว่าผมเจอข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างเดียวเลยคือ ulti เนี่ยผมมันทำเสียเรื่องได้ง่ายมากด้วยความที่คาซึฮะผมเคยพูดไปแล้วว่าคาซึฮะเป็นตัวละครที่กระจายธาตุได้ง่ายมาก ขอแค่แบบมีธาตุอยู่ใกล้ๆอ่ะตัวเองไม่ต้องติดธาตุหรือมอนไม่ต้องติดธาตุก็ได้อ่ะ ขอแค่กระโดดขึ้นไปอ่ะ แล้วตอนที่ skill กระโดดอ่ะมันกำลังจะทุ่มอ่ะมันมักจะติดธาตุที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วมันจะทำให้เรากระจายธาตุนั้นไปเลยเช่นเดียวกันกับ ulti ของคาซึฮะสามารถเปลี่ยนแปลงธาตุได้เหมือนกันตีไปเป็นธาตุลมใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันไปโดนธาตุอะไรมันก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุนั้นซึ่งเท่าที่ผมใช้มาคือมันจะ ulti เนี่ยจะ infuse แล้วเปลี่ยนไปเป็นธาตุที่ใกล้ตัวคาซึฮะมากที่สุด ก็คือถ้าสมมติตัวคาซึฮะติดธาตุส่วนใหญ่มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นธาตุนั้นไปเลย หรือถ้าตัวคาซึฮะไม่ได้ติดธาตุแล้วมันไปโดนธาตุอะไรก่อน หรือธาตุอะไรอยู่ใกล้ตัวคาซึฮะมากที่สุด ulti มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นธาตุนั้นนั่นเอง อย่างเช่นตัวคาซึฮะติดไฟ ulti ปุ๊บถึงแม้จะไปกระจายน้ำแข็งที่อยู่ข้างหน้ามอนจะติดน้ำแข็งแล้ว ulti จะกระจายน้ำแข็ง ulti เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นไฟอยู่ดีเพราะว่าตัวคาซึฮะนั้นติดไฟ ถามว่ามันเป็นข้อเสียไหมจริงๆมันเป็นในเชิงของการเป็นข้อดีซะด้วยซ้ำก็คือมันกระจายง่ายมากมันติดธาตุได้ง่ายมากไม่ต้องมานั่งลุ้นเหมือนของเวนตี้ไม่ต้องมานั่งลุ้นเหมือนของซูโครสที่จะแบบ จะติดไม่ติดว่า <laughs> จะโดนไม่โดนว่าของคาซึฮะนี่ถือว่าติดง่ายโคตรๆแต่ถามว่ามันเป็นข้อเสียยังไงเพราะว่ามันติดง่ายไงมันเลยเป็นข้อเสีย ลองคิดสภาพดูถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ ulti นั้น infuse แล้วเปลี่ยนเป็นธาตุไฟเพื่อให้ตัวน้ำมาระเหยแต่บังเอิญพลาดตัวละครไม่ติดไฟ แล้วไปกระจายแล้ว infuse ulti เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำ ก็จบกันเราไม่สามารถระเหยได้เพราะว่า ulti คาซึฮะมันปั่นไปปั่นมาก็คือมันจะล้างเกจตลอดทำให้การผสมธาตุมันจะเพี้ยนไปได้ก็คือ มันติดง่ายก็คือเป็นข้อดีแล้วก็เป็นเหมือนดาบสองคมนั่นเองก็คือติดง่ายก็ดีแต่ถ้าติดพลาดก็พลาดไปเลยทั้ง ulti อันนี้เป็นข้อเสียอย่างเดียวที่ผม มองเห็นจากตัวคาซึฮะจากการใช้งานมา ถ้าเกิดว่าใครมองเห็นข้อเสียที่เยอะกว่านี้ได้โปรด <laughs> สามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะผมเพราะว่าผมก็อยากจะ รู้เหมือนกันผมอาจจะยังใช้งานได้ไม่ถึงณจุดนั้นหรือการใช้งานสไตล์ play ของผมอาจจะใช้งานแล้วไม่เจอข้อแบบข้อเสียในจุดนั้นก็แชร์กันได้นะผมเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็อยากให้ตัวละครนี้มีข้อเสียบ้างเพราะว่าแม่งโหดเกินไปถ้าพูดกันตามตรงผมมองว่าคาซึฮะมันเก่งเกินไป ตัวละครอะไรแค่กระจายธาตุนอกจากจะลดต้านทานธาตุจากเซตสี่ลมแล้วกระจายโคตรแรงแล้วมี damage เสริมจากการกระจายธาตุแล้ว ยังเอาไป buff damage ธาตุให้เพื่อนได้อีกเหรอ แล้วก็คาซึฮะเนี่ยผมเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันสามารถเลือกได้ค่อนข้างหลายสายทั้ง Full EM หรือ Full Damage หรือเป็นสาย Mix เนี่ยผมอยู่กึ่งกลางระหว่าง EM กับ Damage เก่งทุกสาย ชำนาญธาตุจะดีที่สุดเพราะว่าคุ้มมากกระจายแรง buff เพื่อนได้รองลงมาน่าจะเป็นสาย Mix ก็คือมีทั้ง damage แล้วก็ buff เพื่อนได้นิดนึงกระจายก็พอมี damage ก็เลือกเล่นได้นะครับผม Full EM Mix แล้วก็ damage อันเนี้ยแล้วแต่ตัวผมก็ถ้าจะเล่นผมก็คงเล่นเป็น สาย Mix ไม่ก็สาย Full EM ไปเลยก็อยู่ที่คนแล้วกันนะสรุปโดยรวมเนี่ยผมก็คาซึฮะเป็นตัวที่เก่งทั้งการ support ทีมเนี่ยผม buff เพื่อนรวบมอน damage เนี่ยผม สำรวจ นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ และที่สำคัญคือมันไปได้กับทุกๆทีมนะครับผมเอาจริงไม่ว่าจะเป็นทีมไหนผมใส่คาซึฮะไปผมรู้สึกผมเล่นสนุกขึ้นผมเล่นสบายขึ้น damage ผมแรงขึ้นนั่นเอง ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าไม่ติดอันดับหนึ่งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะเนาะ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับจัดอันดับตัวละครธาตุลมคลิปนี้ถือเป็นคลิปสุดท้ายของจัดอันดับตามธาตุเนาะณตอนนี้นะเพราะว่าในอนาคตอาจจะต้องรอธาตุไม้เข้าสักแบบว่า4-5 ตัวก่อนอาจจะย้อนมาจัดอันดับตัวละครธาตุไม้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดว่ามันมีตัวละครใหม่ๆออกมาแบบว่าเป็นบางธาตุออกมาใหม่ 2-3 ตัว 3-4 ตัวเงี้ยผมอาจจะย้อนมาแบบว่า รีเมคคลิปจัดอันดับตามธาตุใหม่ให้มันเข้ากับ patch นั้นๆนะครับผมแต่ณตอนนี้เนี่ยผมก็เอาตามนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับความเห็นของผมใครคิดเห็นไม่เหมือนกันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างความคิดเนาะใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้เด้อส่วนใครที่ไม่ได้ลองใช้เนี่ยก็เอาจริงผมอยากให้ ถ้าเกิดว่ามันมีตู้มาแล้วอยากให้ลองใช้ก่อนอยากให้ลองใช้ก่อนแล้วก็จะได้รู้ว่าตัวละครไหนสนุกยังไงตัวละครไหนเราชอบก็เราค่อยสุ่มก็ได้ไม่ต้องแบบว่าเอ้ยไอตัวนี้อยู่อันดับหนึ่งเอาเลยแต่คาเซฮะอยู่อันดับหนึ่งจะสุ่มเลยก็ได้แล้วแต่ <laughs> เพราะว่ามันเก่งจริงๆอย่างเช่นเซียวเงี้ยอย่างเช่นเฮโซเงี้ยที่ผมมองว่า gameplay สนุกใช่ไหมแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ไม่ต้องตะเกียกตะกายหามาเล่นก็ได้ขอแค่ไปลองดูก่อนแล้วกันนะ ยังไงสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบซีรีส์อันนี้ด้วยเนี่ยผมยังไงจะอันดับครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับ